แกเป็นอะไรของแกวะ มืด
เฮ้ย อย่าเข้ามานะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้มืดเป็นอะไรวะ เฮ้ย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 มืดยา
อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา
เฮ้ย มืดเป็นไร มืด
อย่าเข้ามา
เฮ้ย ไอ้มืดเป็นไรวะ เฮ้ย
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ย มืดเอ็งจำพี่ไม่ได้เหรอ มืดพี่ด้าไง มืดพี่ด้าไงจะเอ้ยหุย เหมือนมืดจะจำผมไม่ได้พี่พี่ โดนตัวอะไรเข้าวะ
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ย กราบสวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆก็กราบสวัสดีกันด้วยเลยนะครับพี่ๆวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ก็พี่ๆครับวันนี้ผมไม่ได้ไปที่ไหนที่อื่นไกล พี่ๆก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะข้างหลังผมนี่ก็จะเป็น น้ำนะน้ำรินทานอย่างหน้าเมืองลับแลนะพี่ๆนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมตั้งใจที่จะเข้ามาหามืดเนี่ยโดยเฉพาะเลยผมไม่รู้ว่า ทำไมมืดเนี่ยไม่ไปเยี่ยมอะไรดิมือบ้างเลยไม่รู้ว่ามืดเนี่ยเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่านะผมก็เลยตัดสินใจเนี่ยเข้ามาหามืดกันเลยนะวันนี้นะก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะพามืดกลับไปเยี่ยมดิมืดเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี โอเคเนาะก็ ก่อนที่เราจะไปกันนะก็ฝากพี่ พี เอฟ ซี เนี่ยให้กำลังใจผมเนี่ยกันเยอะๆด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่ๆนะช่วยกันเยอะๆเลยนะครับพี่ๆนะโอเคก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปตามหามืดกันเลยดีกว่านะพี่ๆไป ก็นี่เลยนะครับพี่ๆตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแล้งหนักมากๆเลย ค่อนข้างที่จะแล้งแบบหนักแบบโคตรๆจะหนักเลยพี่พี เอฟ ซี ดูดิ ตอนนี้อ่า น้ำแบบ แห้งแล้งแบบว่าแห้งแล้งแบบ โคตรๆเลยอ่ะสุดๆไปเลยอ่ะพี่ๆตอนนี้ แล้งหนักมากๆก็ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับพี่ๆนะก็แค่มาถ่าย อ่าเข้ามาถ่ายเข้ามาเยี่ยมหามืดนะก็ถ้าเป็นไปได้ ผมจะพามืดเนี่ย แกเนี่ย เข้าไป เที่ยวอ่าที่ บ้านของผมกันนะครับพี่พี เอฟ ซี นะ เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่ เหมือนผมเจอ เจอใครไม่รู้นั่งอยู่นู่นน่ะ นู่นน่ะ นู่นนู่นนู่น ไอ้มืดปะวะ พวกหนูคล้ายๆมืดเลยอะหรือว่าคนลับแล น่าจะใช่มืดนะพี่ๆนะ ผมว่าใช่มืดนะ เฮ้ย นู่นน่ะ ใช่ปะ ใช่มืดเปล่าพี่ๆ คล้ายๆเนาะคล้ายๆมืดเลยอะ อาจจะเป็นมืดก็เป็นได้พี่ๆเราเข้าไปอ่าเยี่ยมเยียน หาเขากันเลยดีกว่านะพี่ๆนะ น่าจะเป็นมืดนะ โอ้ แกเป็นอะไรเนี่ยแกเป็นนอนอะไรข้างริมห้วยอะไรกันนะของแก อืมทำไมแกไม่มานั่งแปลกนะพี่พี่ทำไมแกไม่มานั่งแถวนี้ทำไมแกไปนั่งอยู่ชายห้วยนั่นน่ะ ร้อนหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนหน้าแล้งนะ ร้อนหรือเปล่าวะ แกเป็นอะไรของแกวะ มืด
เฮ้ย อย่าเข้ามานะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้มืดเป็นอะไรวะ เฮ้ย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 มืดยา
อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา
เฮ้ย มืดเป็นไร มืด
อย่าเข้ามา
เฮ้ย ไอ้มืดเป็นไรวะ เฮ้ย
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ย มืดเอ็งจำพี่ไม่ได้เหรอ มืดพี่ด้าไง มืดพี่ด้าไงจะเอ้ยหุย เหมือนมืดจะจำผมไม่ได้พี่พี่ โดนตัวอะไรเข้าวะ
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ย มืดเอ็งโดนอะไรเข้าสิงหรือเปล่า หามืด โอ้ย
เจ้าอย่าเข้ามานะ
มืดมืดเอ็งจำพี่ไม่ได้หรอพี่ด้าไง เฮ้ย
เจ้าอย่าเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มืด มืดมืดมองข้าก่อนมืด
เจ้าอย่าเข้ามานะ
มืดมองหน้าก่อนนี่ไงพี่ด้าไงด้าด้าจำไม่ได้เหรอ
อย่าเข้ามา
เฮ้ย ดูหน้ามืดกันนี่ทำไมแปลกๆว่าดำๆวะ
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรอะ มืดเนี่ยผมสงสัยว่ามีตัวอะไรเข้าสิงมืดหรือเปล่าวะ
ใจเข้ามานะ
เฮ้ย มีตัว
ใจเข้ามา
เหมือนว่ามีตัวอะไรเขาสิงมืดหรือเปล่าไม่รู้นั่นน่ะ
ใจเข้ามา
มืดเอ็งจำพี่ไม่ได้เหรอมืด
ใจเข้ามานะ
เฮ้ย
ใจเข้ามานะ
เอ้า ไอ้มืดเอ็ง เอ็งจำข้าไม่ได้เหรอมืด
ใจเข้ามา
เฮ้ย
ใจเข้ามา ใจเข้ามา
เฮ้ยพี่พี่ตอนนี้ผมงงมากเลยนะ ทำไมแกดูหน้าโทรมๆแปลกๆวะ
ใจเข้ามา
เฮ้ยมืด ไอ้ถอยไปไหน
ใจเข้ามา ใจเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมืดมันกลัวผมขนาดนี้วะพี่พี่ ไอ้มืดเองเป็นอะไรของเอง
ใจเข้ามานะ
ดูดิ เองเป็นอะไรของเองมืด
ใจเข้ามา
ฮะ เฮ้ย เหมือนมืดอะจำผมไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
ใจเข้ามา
เฮ้ย เฮ้ย
ใจเข้ามานะ
มืดเอ็งจำพี่ไม่ได้เหรอมืด พี่ด้าไงมืด
เจ้าไม่อยากเข้ามา เจ้าอย่าเข้ามานะ
เฮ้ย
เจ้าอย่าเข้ามา
อุ้ย ไอ้มืดเนี่ยมันจำผมไม่ได้จริงๆด้วยนะพี่ๆนะ
เจ้าอย่าเข้ามานะ
แล้วหน้ามันนี่โทรมไปหมดเลยอะเป็นอะไรของมันวะ
เจ้าอย่าเข้ามา
พี่ๆดูหน้ามันดิ โทรมไปหมดเลยอะ
เจ้าคือใคร
มืดพี่ด้าไงมืดพี่ด้าไงเอ็งจำไม่ได้หรอ
ข้าไม่รู้จัก เจ้าจ้าเหรอ
เออ
ข้าไม่รู้จัก
เอ้า เอ็งจำเขาไม่ได้พี่พี่ดูดิหินแต่ละก้อนที่มืดเฟี้ยงมากผมดูดิ ก้อนเบลเลอร์เบลเลอร์เลยอะ
เจ้าอย่าเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าคือใคร
เอาอย่างนี้ ดูส่งไรมืด ต้องไปสงบสติอารมณ์มันก่อนนะ
เจ้าคือใคร
เดี๋ยวผมจะไปสงบสติอารมณ์มันก่อน พี่พี่ไม่งั้นไม่งั้นเราเอาไม่มาไม่อยู่หรอก แปลกมาก วันนี้ทำไมมืดจำผมไม่ได้นะ
เจ้าคือใคร
ใจเย็นใจเย็นๆมืด มืดเองใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนมืด
เจ้าอย่าเข้ามานะ
เหมือนว่าไอ้มืดมันระแวงผมจัดเลยนะ
เจ้าอย่าเข้ามา
ผมจะเข้าไปมันจะหนีผมด้วย มืดมืดมืดใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนมืด มืด นี่ครับไม่มีอะไร อุ้ย
เจ้าคือใครเจ้า
อุ้ย
เจ้ามาที่นี่ได้ยังไง เจ้าอย่าเข้ามานะ
มืด มืดเองใจเย็นๆก่อนนะเองมองหน้าพี่ดีๆก่อนเพื่อเองจะจำได้ เองใจเย็นๆก่อนมองหน้าพี่ก่อนเพื่อเองจะจำได้ มอง มองดูดิจำได้ไหม เองใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคิด
เจ้าคือใคร อ้า
มืด มืดมืด
อ้า อ้า อ้า
มืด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 
เออ เฮ้ยเจ้าคือใคร
มืด มืดมืด
อ้า
มืด มืดมืดมืด
อ้า เจ้าคือใคร
มืด มืด
อ้า
มืด
อ้า
มืด มองหน้าข้าดีๆ
เจ้าคือใคร เจ้าคือใคร
จำข้าได้ยัง
ข้าไม่รู้จักเจ้า เจ้าคือใคร
ใจเย็นใจเย็น เองใจเย็นก่อน
เจ้าคือใคร เจ้าคือใคร ข้าไม่รู้จักเจ้า
เองใจเย็นก่อนมืด
เจ้าคือใคร เจ้าคือใคร
มืดเองดูหน้าข้าพี่ด้าไง ด้าด้าเองจำได้ยังด้า
จำได้แล้ว
จำได้นะ
อ๋อเจ้าดานี่เองเจ้าดา
เฮ้ย
ข้ามีอะไรจะมาบอกเจ้าดา
เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงมืดเองยังไม่ต้องบอกอะไรข้า นะ
เจ้าคือใคร
เอ้า
เจ้าอย่าเข้ามานะ
ดูหน้ามืดดิสมไปหมดเลยพี่พี่ ทำไมแกแปลกๆวะแล้วดูปากซีดเลยอะ
เจ้าอย่าเข้ามา เจ้าอย่าเข้ามาดิ
มืดเองเป็นอะไรของเอง
เจ้าอย่าเข้ามา
ทำไมวันนี้เองแปลกๆไปมืด
เจ้าเจ้าเจ้าคือใคร ข้าไม่รู้จัก เจ้ามาจากไหน ข้าไม่ต้องการอะไร
มืดหน้ามืดโคตรโซมาพี่ๆตอนเนี้ย
เจ้าต้องการอะไรเจ้ามาที่นี่ทำไม
มืด
ข้าไม่ได้ชื่อมืด
ไปไกลแล้วทีนี้ไปไกลแล้วเดี๋ยวผมต้องน่าจะต้องตบสั่งสอนสักทีหนึ่งนะเพื่อดึงสติแกกลับมานะ ไม่งั้นมืดมันไม่กลับมาแน่ๆ
เจ้า เจ้ารู้จักชื่อข้าได้ยังไง
เอ้า เมื่อกี้บอกไม่ได้ชื่อมืดอันนี้รู้จักค่ะ
ข้าไม่ได้รู้ชื่อมืดข้าไม่ได้ชื่อมืด เจ้ารู้จักชื่อข้าได้ไง
มืดเองเป็นอะไรของเองวะทำไมเองดูแปลกๆ
ข้าไม่ได้ชื่อมืด เจ้าคือใคร
มืดมืดครับย่างไงจำได้ปะ จำได้ไหมพี่ด้า
เจ้าอย่าเข้ามานะ ข้าไม่รู้จักเจ้า
มืด
เจ้าอย่ามาจับข้า
เอง เองคิดดีๆมืด เองจำ
ข้าไม่รู้จักเจ้า
จำข้าไม่ได้จริงๆหรอมืด
เจ้าคือใคร
ข้าไงเจ้าด้าไงมืด
ข้าไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหรอ เย่เราตัวหน่อยนี่หรอมืด
เจ้า เออ
จำข้าได้ยัง
ข้าจำใครไม่ได้หรอก
พี่พี่มืดดูดิหน้า
ข้าไม่ใช่มือหรอก
หน้าหน้าแบบ โสมมากเลยอะ
อ๋อ
ไอ้มืด
อ๋อ
มืด จำข้าได้ยัง
อ๋อ โอ้ย เออเจ้าดาเหรอเจ้าดา
มืดมองดีๆ เออมองดีๆจำข้าได้ยัง
เจ้าเขารู้จักเจ้าดานะ
ฮะ
เจ้าดา
เออ
เจ้าดา
จำข้าได้ยังมืด
เขาจำได้แล้ว
เออ เองเป็นอะไรเองสมขนาดนี้เนี่ย ฮะ
แป๊บนึงเจ้าดาเดี๋ยวเขาบอกเจ้าดา
เออเออ
เขาเหนื่อยมากเลยเจ้าดา
มืดดูมืดหายใจแรงมากอะดูแบบโคตรเหนื่อยอะ เองไปทำอะไรมาหรือเปล่าวะเนี่ย
เขาไม่ได้ทำอะไรหรอก
แล้วทำไมหน้าตาเองดูโทรมขนาดนี้ผีเข้าเองหรือเปล่า เองมีอะไรเองบอกข้าใครรังแกเอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกเจ้าดา
เองเป็นอะไรหรอมืด ฮะ เองเป็นอะไร
แป๊บนึงข้าหายใจก่อนเจ้าดา
เออข้ารู้เออให้มืดมันให้จงหายใจก่อนแล้วกันนะพี่ๆนะ
เดี๋ยวข้าบอกเจ้าดา
เออใจเย็นใจเย็นเองหายใจให้เต็มที่ก่อน เดี๋ยวเองจะดูเหมือนว่าเองเนี่ยอาการแย่มากๆเลยตอนเนี้ย เองไหวไหมมืด
อืม
เองไหวปะเนี่ยมืดทำไม หืม
ไม่
ทำไมมันโทรมอะไรขนาดนี้วะ ข้าไม่เคยเจอเองเป็นแบบนี้นะมืดไม่ใช่ว่าผีเข้าเองนะ ถ้าผีเข้าเองคงไม่ได้คุยกับข้ารู้เรื่องอย่างนี้หรอก
เฮ้ย ข้ามาอยู่ในที่ที่นี่ได้ไงวะเนี่ย
เองเป็นอะไรเองบอกข้าได้หรือยัง หามืด
ข้าบอกได้แล้วเจ้าด้า
เอาอย่างนี้เองเป็นอะไรเองค่อยๆเล่าเองไม่ต้องรีบข้ารู้ว่าเองเหนื่อย ฮะ ข้าสงสัยมากเลยข้าไม่เคยเจอเองเป็นแบบนี้มืด
ข้าไม่ได้หลับไม่ได้นอนสองสามวันแล้วเจ้าด้า
แล้วเป็นอะไรเจ้าไม่หลับไม่นอนอ่ะสองสามวันแล้วเนี่ย
ท่านสิให้ข้ากินอะไรไม่รู้เจ้าด้า เม็ดสีขาวๆอ่ะ
ใช่เหรอ แล้วเจ้ากินทำไม
ใช่
ฮะ
ท่านสิบอกว่ามันเป็นยาวิเศษเจ้าด้า ข้าก็เลยกินอ่ะ ข้าไม่ได้นอนสี่ห้าวันแล้ว ข้าไม่ไหวเลยเจ้าด้า
ยาเม็ดสีขาวๆเม็ดใหญ่หรือเม็ดเล็ก
ใช่ เม็ดเล็กอ่ะเจ้าด้า ข้ากินแล้วข้าไม่ได้นอนหลายวันแล้วเจ้าด้า ท่านสิเอามาจากไหนก็ไม่รู้ยาอะไรก็ไม่รู้เจ้าด้า
ผมว่าเรียบร้อยแล้วพี่ๆผมรู้แล้วมืดมันเป็นอะไรนะ มืดข้ารู้แล้วแหละว่าเองเป็นอะไรอะ
มันคือยาอะไรเจ้าด้าข้าไม่รู้เลยเจ้าด้า
เองไม่ต้องรู้หรอกว่ามันคือยาอะไรแต่เองอย่ากินอีกมันไม่ดี
ได้เลยเจ้าด้า
เองดูสภาพเองตอนนี้เองไม่ได้นอนมากี่วันแล้วเนี่ย
ข้าไม่ได้หลับไม่ได้นอน ข้ากินแล้วเหมือนข้าขยันอะเจ้าด้าขยันจนไม่มีแรงเลยเจ้าด้า
ไม่แปลกหรอกเพราะที่เองจะขยันจนไม่มีแรงอ่ะ เองจำไว้เลยนะว่ายาอันนั้นที่ท่านศิษย์ให้เองกินเนี่ยมันเป็นยาที่มันไม่ดี เชื่อข้า มันเป็นยาที่ไม่ดีมันจะทำร้ายชีวิตของเองเองจำไว้อย่ากินอีกนะ
ได้เจ้าด้า
มืด ท่านศิษย์บังคับเองเหรอให้เองกินอ่ะ
ใช่ ใช่ข้าก็ไม่กินหรอก ท่านสิละ ให้ข้ากินอ่ะ ข้าทำงานบ้านโคตรหนักเลยเจ้าด้า ทำงานทุกวันไม่ได้นอนไม่ได้หลับ
ผอมลงหมดเลยอ่ะ ไอ้มืดเอ้ย ถ้าเองยังอยากมีชีวิตอยู่อ่ะ ก็ลองดูนะแต่ถ้าเองไม่อยากมีชีวิตอยู่ มึงก็กินไป จำไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีอย่าไปยุ่งอย่าไปลองมันไม่ดีมืด เองดูสภาพเองตอนนี้ดิ
ข้าไม่ได้กินหรอกท่านสิละบังคับข้า
มันท้าสีหลังอ่ะถ้าบังคับมันหนีไปเลยมืดเองไม่ต้องไปยุ่งกับท่านสิ้นแล้ว
ได้เจ้าด้า ท่านสิข้าไม่ยุ่งกับท่านสิแล้ว
มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีจริงๆนะมืดข้าไม่ได้โกหกเจ้านะข้าพูดความจริง
ได้เจ้าด้า
อย่ายุ่งกับยาพวกนั้นเลย มันเป็นยาไม่ดี มันไปเอามาจากไหนเองรู้ไหม
หลังบ้านอะ
หลังบ้านไหน
ไม่รู้เหมือนกันเจ้าด้า
โอ้ถึงว่าหน้าตาเองดูโทรมไปเลยอ่ะพี่พี่ดูหน้ามืดดิ โทรมไปเลยอ่ะดูดิ
เจด้ามีคนทำร้ายข้าเจด้าเจด้าไปครับเจด้า
ไอ้มืดอะไร อะไรของมันวะ
มีคนจะทำร้ายเจด้า
อะไร
เจด้ามีคนจะทำร้ายเจด้าเจด้าวิ่ง เจด้า
เฮ้ยไอ้มืดน่าจะเห็นภาพหลอนหมดแล้วนะเนี่ย
วิ่งเจด้า
อะไรมืด เอ็งเป็นอะไรของเอ็ง
เจด้าวิ่ง
เฮ้ย มันเห็นภาพหลอนเนี่ยพี่ๆอยู่มันบอกมีคนจะทำร้ายผมไม่เจอใครสักคนเลย มันลุกขึ้นแล้วมันวิ่งไปเลยมืด มันน่าจะเห็นภาพหลอนแบบหลอนจัดๆอ่ะ ไอ้มืด ไม่ได้การแล้วพี่พี่ ตอนเนี้ยที่ท่านไอ้มืดบอกที่ผมสรุปใจความคร่าวๆอ่ะก็คือว่าท่านศิษย์บังคับให้มืดกินยาไอ้ตัวนั้นอ่ะซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น ที่เรารู้กันนะผมขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะที่เรารู้กันนะทำให้มืดมันหลอนหลอนแม้กระทั่งดูดิ หลอนจนแบบว่ามันนั่งอยู่ตรงเนี้ยมันวิ่งไปตรงนู้นอ่ะแล้วบอกว่ามีคนทำร้ายอ่ะมีคนจะทำร้ายมันอ่ะ มันหลอนจัดอ่ะมืดอ่ะ เออ เฮ้ยทำไมมืดมันเป็นขนาดนี้วะพี่พี่ ผมยังไม่ทันได้ถามคุยเรื่องดิมือเลยทำไมไม่ไปเยี่ยมหาดิมือบ้างอันนี้คุยไม่รู้เรื่องเลยตาดำโซมไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ย อะไรของมันวะมืดเนี่ย